วันนี้มันแบบว่า สุดๆมาก เพราะว่าโควิดกลับมาอีกแล้ว มันไม่ใช่แค่พวกเราวัยที่ทำงานแล้ว แต่ว่าน้องๆเด็กๆ ด้วยลูกพีชเป็นครูด้วย ก็เราก็จะเห็นว่าเด็กๆ suffer ตลอดจากการเรียนออนไลน์ มีความเครียด มีความไม่พร้อมของ device ของนู่นนี่นั่นนู่น แล้วเราจะต้องทำยังไงเมื่อพูดจาก ความเครียดของการเรียนออนไลน์
เล่าในมุมผู้เรียนนะคะ อย่างแบมเองอย่างเงี้ยแบมก็จะไม่ได้ไปเรียนแบบว่าที่มหาลัยเลยเนาะแล้วเหมือนคุณครูเขาจะจำกัดให้ลงชื่ออย่างเงี้ยค่ะว่าแบบโอเควันนี้ใครจะไปเรียนบ้างซึ่งเหมือนกับว่าเพื่อนก็จะรีบแย่งกันลงอะไรเงี้ยทุกคนอยากจะไปเรียนเพราะว่าแบบพอไปเรียน onsite มันเรียนรู้เรื่องกว่าใช่ไหมคะทุกคนก็เลยแย่งกันลงปรากฏว่าแบบเราลงไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องได้เรียนออนไลน์ซึ่งแบบพอเรียนออนไลน์ปุ๊บเราก็จะ เหนื่อยเพราะว่าเราแบบสมมติว่าเราเรียนคาบนี้จบแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะมีการบ้านมีอะไรมาอีกอะซึ่งแบบเราไม่สามารถจะแบ่งเวลาได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอ้าว
อืม
เรียนสมมติเรียนจบตั้งแต่บ่ายสองแล้วแต่ว่าแบบโอเคการบ้านมาอีกแบบว่า3วิชาอะไรเงี้ยเราก็จะใช้เวลาอยู่กับแบบการเคลียร์งานหรือว่า คิดแต่เรื่องแบบ เรียนออนไลน์พอมาเรียนออนไลน์ปุ๊บเหมือนเส้นแบ่งระหว่างเวลาว่างกับเวลาที่เราใช้ไปกับการเรียนอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ชัดเจนเลย <chuckles> แปลว่ามันเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยพอเราออกนอกสถานที่นอกบ้านอย่างเงี้ยมันจะแบบชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่สิ่งแวดล้อมที่เราจะแบบ พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อยู่ในบ้านปุ๊บแบบสิ่งแวดล้อมก็คือแบบโอเคอะมองไปข้างหลังอะมีเตียงแล้ว
เนี่ยขอเสริมน้องแบมคือจริงมากเรื่องบรรยากาศของสถานที่เนี่ยคืออย่างเราอยู่ที่บ้านอ่ะในความรู้สึกของเราตั้งแต่ไหนแต่ไรคือบ้านคือที่ที่เอาไว้สำหรับพักผ่อนเราเดินทางไปโรงเรียนเพื่อไปเรียนหนังสือตัวที่โรงเรียนมันมีบรรยากาศของการศึกษาเรารู้ว่าเอ้ย
ไม่
อืม
นี่คือห้องเรียนนี่คือห้องสมุดเรามาคือบรรยากาศโดยรอบเนี่ยมันจะทำให้เราโฟกัสว่านี่คือเรามาเรียนแต่พอเราเรียนทั้งวันปั๊บกลับบ้านไปคือพักผ่อนแต่พอเป็นเรียนออนไลน์ปั๊บเราต้องเรียนในที่ที่เอาไว้พักผ่อนอันเนี้ยมันเลยส่งผลต่อจิตใจเหมือนกันนะครับคือเหมือนกับว่าเราจะไม่ได้โหยหาการเรียนหนังสือเราไม่ได้รู้สึกอยากเรียนอ่ะเพราะนี่คือที่ที่เอาไว้พักผ่อน
อืม เราสามารถทำอะไรได้บ้างคะกับสภาพจิตใจของเราหรือดูแลจิตใจของเรายังไง
ค่ะ อันดับแรกที่อยากแนะนำไม่ใช่เรื่องจิตใจค่ะ แต่เป็นพื้นฐานแรกสุดคือทางด้านร่างกาย พักผ่อนพอไหม ทานอาหารครบไหม เพราะถ้าหากว่าพื้นฐานตรงนี้มันไม่พออะค่ะ
อืม
สิ่งที่กระทบแน่ๆคือทางด้านจิตใจ มันจะเครียดง่ายกว่าปกติมากๆ การแบ่งเวลาชัดเจนว่าเรียนจบเมื่อไหร่ พักเมื่อไหร่ เราต้องแบ่งเวลาชัดเจนให้ได้ของในฐานะคนสอนเหมือนกันค่ะว่า สอนเสร็จเมื่อไหร่จบ เราจะให้รางวัลตัวเองยังไงสำหรับการเหนื่อยล้าของเราในวันนี้ เราจะขอบคุณตัวเองยังไง เราชื่นชมศักยภาพของตัวเองอะไรได้บ้างในวันนี้ที่เราได้ทำ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะไหลไปกับอารมณ์ด้านลบของก่อนหน้าไปเลยว่าเราเรียนออนไลน์เราอาจจะเรียนไม่รู้เรื่องเราอาจจะตามไม่ทันเราเหนื่อยอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็หอบอารมณ์พวกนี้ กลับมาทั้งที่คลาสมันจบไปแล้ว เราไม่ได้ทิ้งอารมณ์ไว้กับในคลาสแต่เราแบกอารมณ์กลับมาในช่วงเวลาที่เราควรจะผ่อนคลายและมีความสุข เพราะฉะนั้นอันดับแรกคือเราอาจจะต้องรู้ขอบเขตทางด้านเวลาเตือนตัวเองให้ได้ว่าเนี่ยจบแล้วคือจบ มันไม่ได้หมายความว่าคลาสก่อนหน้านี้มันแย่หลังจากนี้มันจะแย่ไปตลอดหรือไม่ได้หมายความว่าตอนนี้เราพลาดโอกาสแล้วมันพลาดแบบมันจะพลาดต่อไปอีกในอนาคต บางทีอะค่ะการที่เรา อยู่กับอารมณ์ด้านลบความคิดด้านลบไปเยอะๆมันจะตัวชุดความคิดพวกนี้ค่ะมันจะกล่อมเราโดยอัตโนมัติให้เรามีความคิดแบบไปในเชิงสุดโต่งโดยที่เราไม่รู้ตัวเช่นอย่างตอนนี้เราอาจจะมองว่าเอ้ยมันพลาดโอกาส แล้วเราก็มองเลยไปแล้วว่ามันจะต้องส่งผลกระทบนู่นนั่นนี่ซึ่งบางทีผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะ มันอาจไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดที่เราคิด แต่ด้วยความกังวลด้วยการที่เราเครียดด้วยการที่เราถูกเร้าด้วยสภาพแวดล้อมด้วยการที่เราถูกเร้าด้วยแบบตัวโรคภัยตัวของมุมมองทางการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเลยทำให้เรา predict มันแย่เกินกว่าความเป็นจริงซึ่งพอมัน predict แย่เกินกว่าความเป็นจริงอะค่ะเราก็จะรู้สึกว่าสิ้นหวังมันบั่นทอนตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ในสภาพแวดล้อมในปัจจุบันคือทำอะไรก็ได้ให้ตัวเรากลับมามีความหวังให้ได้ สัมผัสถึงพลังบวกของเราให้ได้ เรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตที่มันเป็นสิ่งที่ดีเล็กๆน้อยๆอะค่ะสัมผัสให้ได้เพราะไม่อย่างนั้นเราจะกลายเป็นคนที่หาจุดที่แย่ที่สุดในจุดที่แย่ที่สุดแต่เราจะไม่เจอจุดที่ดีในจุดที่แย่เลย แล้วถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นก็คือเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีวันมีความสุขได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะ recover ตัวเองกลับขึ้นมาได้ เลยค่ะ
อูก้า ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Google Play Store